สวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวเต้ยนาดาว Channel นะครับผมมื้อนี้ได้แนวปันพี่ปันน้องสู่กินอีกแล้วครับผมมื้อนี้ปลาหมึกครับอ่าบ่าวเต้ยปรุงซอสอ่าเกาหลีนะครับผมแล้วก็เอาหมึกเข้าไปอบนะครับผมเป็นสีสันแบบนี้เลยแดงๆแบบนี้เลยครับผมซอสเกาหลีนะครับผมจัดมาแบบเข้มข้นเลยนะครับผมนี่ซอสเกาหลีแบบเข้มข้นเลยนะครับผมกินกับนี่ผมเอาปลาหมึกนะครับผมเข้าไปอบจักหน่อยเพราะว่ามันฟูๆนะครับผมสีสันแจ๊ดแจ๊ดไปนี่เลยนะครับผมนี่มาลุยกันเลยครับนี่ผักแกมก็มีหมักแตงซอยนะครับผมมาครับพี่น้องอืมอืมซอสเกาหลีเนี่ยมันหอมเนาะพี่น้องเนาะมาผมยังเบ่งเลยกินน้ำกันครับพี่น้องมาอืมไข่เน้นๆครับพี่น้องอืมอืมมาครับนั่งลง
เสื้อใส่ไม่ได้ เสื้อใส่ไม่ได้
มาครับ นั่งลง
จำผมมาอืมไม่เปลือง
อืมปลาหมึก
ชิมนี้กัน
สงกรานต์ครับผมยอมผมครับ <laughs> นี่ตัวเป่งๆเลยครับพี่น้องมาอืม เป็นไง
ยังไม่เปลือกมันเลย
อร่อยปะ อืม อ้าวเนื้อมัน ไม่เอาละ
อืมวันหนึ่ง แตกว่า ต้องรอให้ผมแห้งกี่ชั่วโมงรู้ป่ะ
หืม
ต้องรอให้ผมแห้งขอแล้วแห้งสามสิบนาที
เออ
อะไรเนี่ยโอ้โห ยาวเชียว
ขี้ก้างครับ <laughs>
มีข้าวเหนียวไหม
ข้าวเหนียวไม่มี
อ๋ออืมกินกับข้าวเหนียวอร่อย
ทำจนโตเลย
อืม ขออนุญาตใช้มือ กิน
อื้อหือ เข้มข้นเหรอครับ เขาไม่เห็นหน้าเลย อืม
ไม่เผ็ดเลย
ก็เกาหลีไงมันก็จะอร่อยไง
วันนี้ถ่ายเร็วนะ
เดี๋ยวฝนตก
จบ จบเร็ว
อืม
ถ้าถึงร้อยไลค์ได้มีได้กินแน่แซลมอน
อืม ฝากกดไลค์คลิปอ่า เมื่อวานนี้นำนะครับพี่น้อง สัญญากับเพิ่นไว้ว่าคันฮอดล่ะ
เมื่อเมื่อวานที่ไหน
เมื่อวาน
วันศุกร์
อืม เออมันสุก
เมื่อวานถ่ายคลิปที่ไหนวะ นัว
โอ้โหไว้จิกครับอืม ระวังกระเด็นเข้าตาเด้อ <laughs>
แสบ อะไรอ่ะ ไม่ชอบเลย ขี้อ่ะ อืมพริกโอ้โห ทำไมลุงเต้ยไม่ยอมผมอ่ะ มาช็อตเหรอ
อืม อืม
ตำรวจมาจับไปได้แล้ว
อ่ะ ให้เห็นเห็นหน้าด้วยเห็นหน้าด้วย มาพี่น้องมากินข้าวด้วยกันครับปลาหมึกนะครับ อ่ะ ลุย อืม โอ้โหแอย่างตับครับพี่น้อง ปลาหมึก นะครับอบซอสอ่าเกาหลีนะครับผม อย่างอย่างแซ่บเลยครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกดติดตามกด Subscribe นะครับแล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้บ่าวเต้ยคือเก่านะครับพี่น้องเพื่อ
อะไรไม่พลาดคลิปใหม่ๆ
นั่นแหละครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับผม ฝากกดไลค์ให้ คลิป ก่อนนี้นะครับผมสัญญาว่าร้อยไลค์ได้กินปลาแซลมอนครับผมฝากนะครับผมสำหรับมื้อนี้บ่าวเต้ยขอลาเพียงเท่านี้ครับผมปลาหมึกอบซอสเกาหลี แดงๆนะครับผม ขอบคุณครับ เอ้า ยังบ่ไปอีกเอ้ย